NIA เผยทิศทางก้าวย่างความสำเร็จสู่ปีที่ 12 สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์กรมหาชนหรือว่า NIA แถลงข่าวก้าวย่างความสำเร็จสู่ปีที่ 12 พร้อมเปิดทิศทางเดินหน้าขับเคลื่อนอนาคตประเทศด้วยนวัตกรรมผ่าน 3 กลไกหลัก ได้แก่ การเงินนวัตกรรม 2 นวัตกรรมทั่วประเทศ และ 3 นวัตกรรมที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล โดยมุ่งหวังผลักดันให้นวัตกรรมเข้าไปเป็นเครื่องมือหลักของการขับเคลื่อนประเทศไทย ในยุคที่ต้องเผชิญกับวิกฤตโรคระบาด ภาวะโลกร้อน และวิกฤตเศรษฐกิจโลก เพื่อปรับกระบวนทัศน์ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมที่รับมือการเปลี่ยนแปลงทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคม รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามฟังกันเลยค่ะ
ครับสำหรับงานในวันนี้นะครับก็เป็นวันสำคัญของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเพราะเป็นวันที่ เราถือกำเนิดขึ้นมานะครับเป็นองค์การมหาชนปีนี้เป็น ปีที่ 12 นะครับเป็นวันสถาปนาสำนักงานเป็นวันที่ 2 กันยายนและอีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งในงาน Startup Thailand Expo กับงาน Innovation Thailand Expo 2020 ซึ่งปีนี้เราจัดร่วมกันนะครับในรูปแบบของ Virtual World ทั้งหมดเลยครับ ใช่ครับเพราะว่าปีนี้เราเป็นปีที่เรา เชิญชวนนะครับนิสิตนักศึกษาแล้วก็นักออกแบบทั้งหลายเนี่ยให้มาออกแบบโลโก้นะครับครบรอบ 12 ปีของเราเพราะฉะนั้นก็เป็นวันที่เรามอบรางวัลแก่ผู้ชนะที่อันดับที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ด้วยครับครับในช่วงนี้เราถือว่าเป็นเฟสที่ 4 นะครับเป็นยุคที่ 4 ของเราซึ่งจะกำหนดว่าน่าจะสิ้นสุดประมาณปี 2565 โดยความพยายามของเราเนี่ยตอนนี้นวัตกรรมถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับแล้วก็จะผลักดันให้นวัตกรรมเป็นสูตรสำคัญแล้วก็เป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับการพัฒนาประเทศไทยในยุคที่เราเจอวิกฤตแล้วก็ในอนาคตอันใกล้เนี่ยนวัตกรรมหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับว่าจะต้องมีรูปแบบการมุมมองที่แตกต่างออกไปคงไม่ใช่แค่เรื่องของการทำธุรกิจอย่างเดียวแต่เรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำนะครับแล้วก็ต้องตอบสนองต่อสิ่งที่เราเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงในระดับโลกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ pandemic เรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับแล้วก็เรื่องปัญหาเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องมองนวัตกรรมในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นเราก็จะพัฒนานะครับตัวแพลตฟอร์มสำคัญนะครับมีกลไกหลัก3ตัวก็คือในเรื่องของการพัฒนาการเงินทางนวัตกรรมให้ครอบคลุมแล้วก็รวมไปถึงการสนับสนุนในระยะการเติบโตนะครับให้มากขึ้นอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาโอกาสทางนวัตกรรมออกสู่พื้นที่ในเมืองสำคัญแล้วก็ในภูมิภาคที่มีศักยภาพในการทำนวัตกรรมคงไม่ใช่แค่กทมที่เดียวต่อไปแล้วนะครับส่วนที่3ก็คือว่ามันเป็นยุคของสิ่งที่เราเรียกว่าสังคมแล้วก็เศรษฐกิจฐานข้อมูลดังนั้นการทำนวัตกรรมบนฐานข้อมูลเนี่ยจะสร้างให้โจทย์ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยนำไปสู่การพัฒนานวัตกรรมในรูปแบบใหม่ๆได้นะครับก็เราก็จะเน้นย้ำอยู่3ส่วนโดยทำงานร่วมกับภาคส่วนที่เช่น บริษัทสตาร์ทอัพนะครับ SME บริษัทขนาดใหญ่ของประเทศไทย และข้ามชาติด้วยนะครับ รวมทั้งมหาวิทยาลัยที่อยู่ในกระทรวงอว แล้วก็หน่วยงานราชการ และรวมทั้งประชาสังคมด้วยครับ 2-3 ปีที่ผ่านมานี่ประชาชนทำนวัตกรรมสังคมเยอะขึ้นมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ดีว่านวัตกรรมภาคสังคมเนี่ยเริ่มที่จะมีการเติบโตแล้วก็ตื่นตัวมากขึ้นในระดับชุมชนรากหญ้ารวมทั้งคนที่อยู่ในเมืองถือเป็นนวัตกรรมที่เติบโตเร็วมากนะครับควบคู่กับการทำนวัตกรรมทางธุรกิจครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งอีกจุดหนึ่งของระบบนวัตกรรมแห่งประเทศไทยครับ